โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก เปิดหลักสูตรฝึกอาชีพมากกว่า 30 หลักสูตร เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้วิชาชีพอย่างไม่มีข้อจำกัด การฝึกอาชีพอย่างไม่มีข้อจำกัด ทั้งคนปกติหรือผู้พิการ เป็นแนวทางของโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก ซึ่งเปิดหลักสูตรหลากหลายด้านให้ผู้ที่สนใจ
สวัสดีครับ ผมออนดี้ครับ ไม่ต้องสงสัยกันครับ ออนดี้เป็นหุ่นยนต์ยุคดิจิทัลที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช.ที่จะขออาสามาสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภารกิจของสดช.และเรื่องราวของโลกยุคดิจิทัลให้กับทุกคนได้รับทราบกันครับ
ช้าก่อน อยากรู้ไหมว่าตัวเองมีประกันอะไรบ้าง มาทางนี้เลย
บริการ OIC Gateway บนแอปทางรัฐ รู้ครบทุกกรมธรรม์ประกันภัยที่คุณมี สามารถเช็คความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัย และสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยต่างๆ ได้ด้วยตนเอง สะดวก รวดเร็ว ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งประกันชีวิต ประกันรถยนต์ ประกันสุขภาพ ประกันเดินทาง และประกันอัคคีภัย
ไม่ต้องดาวน์โหลดหลายแอป ไม่ต้องเสียเวลาค้นหาเอกสาร ก็รู้เรื่องประกันของตัวเองได้ทันที บนแอปทางรัฐ
ความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัย สิทธิประโยชน์ทางภาษีจากการทำประกันภัย เช็คใบอนุญาตตัวแทนนายหน้าประกันภัย ประวัติการเคลมสินไหมทดแทนจากการประกันรถยนต์ภาคสมัครใจ
บริการ OIC Gateway บนแอปทางรัฐ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย 100%
บริการดีๆจากสำนักงานคปภ.บนแอปทางรัฐ
ใช้งานง่ายเข้าถึงภาครัฐกว่า 149 บริการ ได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง
ดาวน์โหลดมาใช้กันเยอะๆนะคะ
ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียว ง่ายจบครบทุกช่วงวัย
สนใจเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัล สามารถเข้าไปอัปเดตข้อมูลได้ตามข้อความที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช.